เอาแล้วครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Dragon Ball Dokkan Battle นะฮะ ก็วันนี้ครับผมเป็นวันที่EZA Gogeta STR เข้ามานะก็คือโกจิต้าแดงอะแหละนะ ซึ่งเป็นตัวเก่าแล้ว จริงๆมันต้องเป็นตัวอื่นมาก่อนนะ แต่ว่าอันนี้มันมาพร้อม กาชาโกจิต้าของ มุกวี่นะ ก็เลยแบบ ใส่ EZA นี้มาก่อน ซึ่ง EZA ตัวนี้มันเป็นตัวที่โหดมากนะฮะ ผมก็ยังเล่นไม่ผ่านนะ คือไม่ใช่ยังเล่นไม่ผ่านยังไม่ผ่านเนี่ยแต่ว่าเล่นผ่านแน่นอนนะครับ พูดอะไรกูวะ งง นะครับ ก็นี่ครับผม EZA Gogeta นะครับผม Passive Skill ก็คือ ATK Defense 77% แล้วก็บวก ATK อีก 7% ตามจำนวนลูกแก้วสีรุ้งที่ได้รับนะครับ ยิ่งเก็บลูกแก้วสีรุ้งก็ได้ยิ่งตีแรงขึ้นนะฮะ ซึ่งไอ้บวก 77% เนี่ยสำหรับตัว EZA ที่ status มันเยอะอยู่แล้วเนี่ย แล้วโกจิต้ามันเยอะด้วยไง คือแบบมันตีแบบล้านบวกได้เลยนะฮะ คือมันแรงมาก โคตรแรงด้วยซ้ำนะ แล้วก็ Immense Damage ด้วย นะครับ ซึ่ง Delete Skill ก็ All Type ที่บวก3 ATK Defense 77% ทุกอย่างครับผม ทุกท่า ทุกสี ทุกตัว ตัวร้ายตัวดีที่บวก3 ATK Defense 77% หมด ซึ่งก็นำได้ทั่วโลกเลยนะฮะ สุดยอดจริง ทำเป็นทีม1ปีได้เนี่ย ไอ้พวกไอ้ตัวอื่นอ่ะ ตัวที่มันมากัน1ปีอ่ะ มีตัวอะไรบ้างวะ ไม่รู้ดิจำไม่ได้แล้วไม่เคยเล่นถึงตอนนั้น นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนร่างอีกทีนึง คราวนี้ก็เล่นด่านนี้ก่อนนะ ด่านที่30นะครับผม ก็โกจิต้าครับผมทีมที่ชนะก็คือทีมที่มันเป็นดันของ EZA อยู่แล้วเนี่ย ก็ที่มันชนะตีแรงขึ้นหรืออะไรก็คือ ทีมมูวี่บอสนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นตัวดีเนี่ย มันจะลด damage 80% แล้วก็ ตัวที่จะตีเข้าของโกจิต้าคือ ตัวมูวี่บอส1แล้ว แล้วก็ตัวร้ายนะผมต้องเป็นตัวร้ายเท่านั้นนะ ตัวดีมันจะตีเบามาก ตัวร้ายจะมีอยู่2สีคือสีม่วงกับสีฟ้านะฮะก็ผมใช้ทีมนี้แหละนะ เพราะว่ามันจะตีได้ตามปกติ ถ้าเป็นสีอื่นเนี่ย ถ้าเป็นสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีอะไรนะ สีเขียวนะครับ มันจะตีได้เบาเหมือนกันนะ พวกตัวร้ายนะครับ ก็เลยต้องใช้ได้แค่2สี เหมือนพวกดันปกติของ EZA แหละนะ เคยมาเริ่มได้ ผมว่าผมผ่านได้นะ ผมน่าจะผ่านชัวร์ๆแล้ว อันนี้ทีมยังไม่ค่อยฟู ไม่ใช่มันยังไม่ฟูดิ SA ยังไม่ค่อยได้อัพไงบางตัว โบแจ็คอย่างเงี้ย คูลเลอร์ เฟเซอร์ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัว damage อัพหมดแล้วนะครับ ยังไงก็ผ่านแล้ว ก็ ให้ตัวอะไร defense เยอะสุดวะ เคเล่นไปกัน โบแจ็คตีไปเลยนะฮะ โบแจ็คนี่ไม่ได้เป็น A นะ แต่ว่าตีแรงอยู่เหมือนกัน ประมาณ 300,000 400,000 ได้ คูลเลอร์ตัวนี้ไม่ต้องนะผมเป็นตัว sup เพราะผมยังไม่ได้อัพเองนะ ถ้าอัพเออาจจะให้มันตีด้วยซ้ำ มันตีแรงนะ ตีได้2ครั้งอ่ะ นี่ผม 350,000 อันนี้ไม่ได้อัพเอนะ แล้วผมปลดทางไป1ทางแล้ว แต่ไม่ได้ใช้ลูกแก้วอะไรเลยนะ ก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ได้แย่1 ล้านนะผม โดนอัดใส่แล้ว เขาเท่าไหร่ครับ 40,000 ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ เนี่ยผมคูลตัวนี้เป็นตัวฟรีจากศึกชิงเจ้าผมจากกาชาชิงเจ้าเนี่ยต้องเปิดเอา นะ ซึ่งเวลาโดคังเอาไปขึ้นมันก็จะเป็นตัวซับของทีมสีฟ้าตัวร้ายเลย สุดยอดมาก อ้าว เอาเรื่องเว้ย เทอร์เลสทาเลสลิงเปลี่ยนร่าง เป็นร่างลิงยักษ์ ถ้าได้แม้ตายทุกตัวทุกครั้งทุกครั้งนี่คือน่าจะฆ่าได้มั้งเนี่ย มันแรงนะผม ตัวนี้ปลดไป3ทางอีก1ทางจะลุ้งแล้ว คือเห็นอย่างเงี้ยจับมันคู่ยิงกับเทอร์เลตตัวซับนี่แบบโอ้โหตี 1.5 ล้าน 1.6 ล้านอ่ะ จริงๆนะครับ ตี 1.3 ล้านบวกเลยนะ ตีแรงมาก ซึ่งมันใช้ได้ดีกับอีเวนต์นี้มากเลยนะ ไอ้3พี่น้องเหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่3พี่น้อง 3พ่อลูก ก็คือโกฮังกับโกคูแล้วก็โกเทนที่มัน EZA อ่ะ ไอตัวนี้ก็ใช้ได้ดีนะครับผม เพราะมันก็คือทีมมูวี่บอสเหมือนกันแหละนะ โอเค ลูกแก้ว สวยอยู่ เอ้า แม่ง มองผิด ไม่น่าฆ่าได้ เดี๋ยวผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยื้อๆไปก่อน มันตีไม่เข้าแล้วเนาะ ใส่ไม่ตายบ่อยมาก แต่ตีไม่เข้า เสียดาย ไม่งั้นมีลุ้นแล้ว โอเคครับผมกลับร่างแล้ว ฟรีเซอร์เหลืองมา เอ้ย ฟรีเซอร์ โกลเด้นฟรีเซอร์ ฟรีเซอร์เหลืองอะไรวะ มาตอนเลือดมันเหลือ 50% ป่ะวะเนี่ย มันเกินใช่ไหม น่าจะเกินอยู่แหละ ให้มันแทงไป ถ้ามันต่ำกว่านี้ตายนะเนี่ย ไม่รู้ตายแบบไม่น่าตาย แต่ก็มีลุ้น <laughs> ไม่น่าผมน่าจะแทงได้อยู่แล้ว มันยังเลือดไม่ถึง ลดลง 50% ตีไม่เข้าเลยเนี่ย บาแล้วก็เอาคูลเลอร์ตัวนี้นะผม มันเป็นสีม่วงไง มันตีเข้า อันนี้ไม่ได้ปลดสักทางนะ คะแนน Battlefield ไม่ถึง ไหนตีไม่เข้าด้วย แล้วก็ทาเลสไว้ผมได้ไม่ตาย เพราะว่าถ้าคิมัน เหลือไว้3ช่องเนี่ย มันคือได้ไม่ตายอยู่แล้วนะฮะ มันจะบวกคิเท่าไหร่ไม่รู้ ผมไม่ได้ดู ผมจำ passive skill ไม่ได้ไง เลยจำเอาว่ามันเหลือแค่3ช่องคือได้ไม่ตายชัวร์แค่นั้นเนี่ย ไม่ได้อะไรมากแล้ว คือไม่ได้ดูเลยนะ บอกไปเถอะ อะไรของกู โอ้ยมันเมาจริงๆ นี่ครับผมครบแล้ว เย้ เหรียญครบแล้ว เหรียญโกจิต้า EZA ครบแล้ว โอ้เย่ มา ได้เวลา ดูข้าง อยู่ไหนครับโกจิต้านี่ไงเจอแล้ว จัดมาอันนี้ผมไม่ได้ปลด สักเส้นทางนะครับไม่ใช่ไม่ปลดสักเส้นทาง ไม่ได้ปลดทางสักตัวเลยนะ ก็อยู่ที่ 55% นะ ก็จะมารีวิวแบบอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน รีวิวแบบ 55% ไปก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าโหดขนาดไหนนะสำหรับโกจิต้าตัวนี้ ดูดิ ดู status มันดิ อันนี้ยังไม่ได้ EZA นะเนี่ย ดูดิ 13,000 อ่ะ ครับ ยังไม่ได้เพิ่มเวลเลย เอาเรื่องจริง ของฝึกมีเพียงพอแล้วนะ อย่าเลยมาก โอ้โห ดูดิ บวก 500 เลยอะ status มันจะอยู่ประมาณไหนวะ โอ้ คิดไม่ออกเลยครับ ถ้าลุงนี่คือแบบ โอ้ ตาย บอกคำเดียวว่าตาย จัดไป เพิ่มเลเวลอีกกลายเป็นเลเวล330นะฮะ โอเค ไปฝึกต่อ ทำงี้ไปเรื่อยๆ จัดมา status ขึ้นเรื่อยๆนะผม ขึ้นทีละ500 600ของจริง จัดไป แล้วก็ SA มันก็เพิ่มเป็น15นะครับ ซึ่งมันก็ตีแรงขึ้นแหละ ไม่ต้อง train โอเค ก็นะผมการจะ EZA ตัวหนึ่งได้เนี่ยตัวนั่นตัวแบบตัวหน้าปกนะครับ ไม่ใช่ตัวพวกตัวฟรีอะไรเงี้ยตัวฟรีนี่บางทีบางตัวมันก็10 ล้านขึ้นอะไรอย่างงี้ เวลาใช้เงินนะ แต่ไอ้พวก EZA แบบว่าเป็นตัวโกเจต้าบูคิดอะไรอย่างเงี้ยคิดบู มันจะใช้เงินประมาณ30 ล้านนะผม ก็หากันเอาไว้เผื่อไว้แล้วกันนะ ว่างๆเก็บเงินไว้ ก็มีอยู่200 กว่าล้านเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเก็บเหมือนกัน มันจะเป็นเงินน่ะ ใช้เยอะอยู่แล้วนะ EZA ช่วงนี้มารัวๆเลย เอาไปเค้นต่อ นี่ครบแล้ว ได้เวลาแล้วโกจิต้า12 ล้าน EZA รอบสุดท้ายคือ12 ล้านนะ ไป เพนต่อ ปั๊บ ปั๊บ โกจิต้า โอ้ status อยู่ที่ 15,000 นะครับ ประมาณ 15,000 15,000 แล้วก็นั่นแหละนะ เยอะมาก นี่คือไม่ได้ปลดสักทางอ่ะ ดูดิ อยู่นี่เหมือน <laughs> เอาเรื่องมากแล้วดู โอ้โห มา ได้เวลาลองกันแล้วนะครับ ทีมที่ผมใช้ก็เป็นทีมอะไรดีอ่ะ ต้องไปเพิ่มไม้ตายด้วยนะ เดี๋ยวผมเพิ่มก่อน โอเค มีการ์ดพออยู่แล้วนะ เพราะว่า ได้มาจากดันมาแหละนะ5ใบ การ์ดปู่ก็หมดทุกวันทุกวันแล้ว ไม่เหลือแล้วนะฮะเหลือแต่การ์ดสี บางตัวนี่อัพเป็น A ไม่เป็นเลยนะทำไม่ได้เลย โอเค เอาละครับก็กลับเข้ามาแล้วนะ อันนี้ก็เล่นในบอสลัส3นะครับผมก็คือ จะมาลองแหละจะได้ไม่ต้องมาเสีย stamina ผมยังต้องไปลง story event ใหม่เลยไงนะครับ โอเค มาโกเจต้ามาแล้ว โอ้โห คู่กับโกเจต้าใหม่นี่เป็นอะไรที่สุดติ่งมากฮะ ลูกแก้วลุงไม่มีเลยสนามนี้กำ ไม่เป็นไรครับผม ลูกแก้วลุงไม่มี จะมาลอง damage แบบปกติสุดๆเลยนะของอีเซโกเจต้าก็คือ 55% แล้วก็ไม่เก็บลูกแก้วแรงนั้น อยู่ในทีม full นะฮะ โอเค มา ดูสิ 1,500,000 1,500,000 โอ้ my god โคตรแรงเลยครับ นี่คือไม่ได้อะไรนะ 1,500,000 สุดติ่งอ่ะ ไม่ได้มีตัว sup ไม่ได้มีตัวอะไร มีแค่ link skill ครบนะครับ ก็คือ Fierce Battle กับซูเปอร์ไซย่าแหละ นะ ที่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ คือแรงมากนะ เก็บลูกแก้วก็ไม่ได้เก็บลูกแก้วลุงด้วย 1,500,000 ถ้า 100% นี่เท่าไหร่วะเนี่ย ขึ้น3 ล้านเลยมั้งเผลอๆเนี่ยฮะ แรงมากเลยนะฮะ สุดยอดจริง ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ มีอีเซโกเจต้าก็ ดีกันไปนะครับ เป็นตัวที่แรงมากเลยเนาะ แล้วยังสามารถเอามานำได้ด้วยเนาะ นำพวกตัวเล่นทีมสนุกสนุกอะ เล่นทีมไม่หายคิดถึงทีมอะไรก็ได้แหละนะ ทุกทีมจัดมายังไงก็ได้เล่นได้หมดนะครับ แต่บวก 77% ไงมันบวกน้อยหน่อยนะแต่ก็เล่นได้แหละ แล้วก็มันยังลด ATK ด้วย ATK Defense ด้วยนะครับ รู้ Attack สุดติ่งจริงโกจิต้านะครับ ใครมีก็ทำไปเถอะนะ ทำลุงได้ก็ทำไปเลยนะครับ ปลดทางได้ก็ปลดไป ตัวให้แรงมากได้เช่นกันนะ เอ้าลืมเก็บลูกแก้วลุง เวรกรรม พลาดแล้ว เพลินพูดเพลินไปหน่อย โอ้ ตายตาย โอเคไม่เป็นไร ดูอีกทีนึง คือถ้ามัน critical เนี่ยมันจะแรงไง แต่ผมมี critical แค่เลเวล5เองเพราะไม่ได้อัพเลยเลย อัพมาเต็มแค่ 5% ไง ใส่ทีนึง 1,500,000 ดิ โอ้โห คือแบบไม่แรงกว่าโกจิต้าม่วงมั้งเนี่ย แรงกว่าโกจิต้าม่วงปลดไป2ทางด้วยซ้ำมั้ง หรือเปล่า คือในด้านของแบบตี1ครั้งนะครับ มันจะแรงกว่า น่าจะแรงกว่าอยู่มั้ง ผมว่านะ ความเห็นส่วนตัวของผมนะ แรงมากเลยอ่ะ อ๋ หลายๆคนก็บอกว่าโกเจต้าม่วงนี่ตกกระป๋องนะครับ แต่ก็มันยังใช้ได้อยู่แหละโกเจต้าม่วงใช้ในทีมสีทีมอะไรอย่าไปทิ้งนะอย่าไปทิ้งมัน มันยังใช้ได้ดีอยู่ อุตส่าห์ใช้ด้วยกันผ่านฝ่าผ่านดันกันมา สมัยก่อนนี่โกเจต้าม่วงนี่คือแบบผมใช้บ่อยมากเลย เอ้าอีกเวนโกคู มันจะหน้าทางด้วยเนี่ย เรียบร้อย อยู่ๆก็เด้งใส่ไม่ตายใช่นะครับ ขอไปนะที่ไม่ค่อยได้ออกโกเจต้ามาให้ดูเลยเพราะว่า นั่นแหละพูดเพลินไปหน่อยเมื่อกี้ลืมกดนั่นด้วย ตายโอ้โหว่าจะเหลือไว้สักหน่อยไม่เป็นไร เฮ้ยแต่ด่านต่อไปมันเบจิต้าสีนี่หว่าสีฟ้า โกเจต้าแพ้ทาง กำ งั้นเราก็ให้ดูโกเจต้าดูเลยดีกว่าว่ามันจะแทงได้ขนาดไหนนะเพราะมันบวก defense 77% เหมือนเดิมโกเจต้านี้ไปลิงก์กับโกเจต้านี้ เก็บลูกแก้วลุงด้วย เก็บถูกป่าวะเก็บถูกทางเมื่อกี้มันจะได้สองลูกเลยนั้น โอเคมา ดูซิแทงได้เท่าไหร่ อันนี้คือไม่ได้ปลดสักเส้นทาง 4,000 4,000 แทงก็ได้ตีก็ได้นะฮะ สุดยอดจริง แล้วก็ เด้งขึ้นมาเป็นล้านฮะอุ้ย critical ด้วยเมื่อกี้ว้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม3หลอดเลยนะ อย่างโหด คือมันบวกเก็บลูกแก้วลุงก็บวกแค่ 7% นะครับมันก็ไม่ได้ ถึงขั้นแบบขึ้นเป็นแสนหรอกนะมันขึ้นประมาณ 50,000 60,000 นั่นแหละนะก็มันก็ยังได้ไงเก็บลูกแก้วลุงแบบ ทุกลูกนี่คือมันจะแบบบวกเยอะมาก ถือว่า เยี่ยมยอดเลยครับตัวนี้ สุดยอดจริงๆนะฮะ ก็เวลาใส่ในทีมแดงผมว่า damage ก็ประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ 1,100,000 1,200,000 อ่ะมั้งหรือเปล่า 1,300,000 1,400,000 อะไรประมาณนั้นแหละนะครับทีมแดงบวก120ไง อันนี้บวก170นะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน ให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันช้าไงผมขี้เกียจตัด ขี้เกียจนั่นแหละง่ายๆนะครับ ก็ ตีแรงนะครับแล้วก็ ลด damage ลด defense คือแบบ เว้ย มันสุดติ่งอะ เป็นตัวแบบ ตัวเต็งเลยนะฮะ คือมันเท่ด้วยไงประเด็นหลายคนชอบ ใช้ได้เลยนะใช้ได้ ดีมาก โอเคให้ดูอีกทีนึง ปั๊บปั๊บลูกแก้วลุง หนึ่งรอบ เอาไงดี นุกเลยไหมลองนุกไหมลองนุกดีกว่านะครับ อี เรามาลองนุกกันดีกว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับ บุกเตรียม item มาไง เดี๋ยวนะ ปั๊บปั๊บ เปลี่ยนสีฟ้าเป็นสีแดง มาแล้วก็ สุ่มลูกแก้วให้เปลี่ยนเป็นสีแดง แป้ง สวยงามเก็บเผื่อลูกแก้วลุงไว้ด้วยนะฮะ ไม่มีแบบนั่นเลยเหรอวะ แอม ก็อย่างนี้แล้วกัน โอเคกดไปเลยตรงนี้หรือตรงนี้ดีวะตรงไหนดีตรงนี้แหละได้เท่ากันนะครับได้เยอะสุดแล้วมั้งเนี่ย ป้าบ อันนี้คือนุกลูกแก้วแดง 5% นะบวก ATK 55% ได้โดคังโหมดไหมเนี่ยไม่น่าได้วะ อย่าลืมบวกนี้ด้วย บวกอีก 30% บอกเลยว่า ตายแน่ไอ้หัว มึงตายแน่ๆเพื่อนบอกเลย ไม่ได้โดคังโหมดหลอกไม่ถึง 3,500,000 นี่คือเก็บลูกแก้วลง1ลูกนะฮะ มาบ <laughs> แรงมากนะ คือมันแทงได้ตีแรงแล้วก็ลด defense ศัตรูลด ATK ศัตรู สุดติ่งนะสุดติ่งมากครบเครื่องจริงนะครับ ก็นั่นแหละนะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญได้มั้งเนี่ยตัวดีเด่นเลย ให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 9 กัน 9.5 ไปเลย คือมันครบเครื่องอะไรอย่างที่บอก นะครับ ก็นั่นแหละนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกมาได้แต่ว่า ไม่รู้ดิมันตามเวลาผมขี้เกียจผมก็ไม่ค่อยอยากทำอะไรเท่าไหร่ คือแบบมันอยากจะทำก็ทำมันนะฮะก็เอาไว้ดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่าคนก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ คนไม่ค่อยมาดูไงไม่รู้ดิ คือแบบอยากจะทำก็ทำมาแหละนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะผมสวัสดีครับ